สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ SIKHORAPHUMPISAI ทันกระแสสพมสุรินทร์นิวค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาวพัชรินทร์พิมพ์งามค่ะ
ค่ะและดิฉันนะคะนางสาวกัญญพรอาริตค่ะผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ
ค่ะและในวันนี้นะคะ พวกเราจะพาไปชมกับกิจกรรม สอง กิจกรรมค่ะ ซึ่งกิจกรรมแรกนะคะ คือค่ายสังคมสู่อัจฉริยภาพค่ะ จัดขึ้นโดยกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ
ค่ะและกิจกรรมต่อมานะคะเราจะพาไปดูบรรยากาศของผู้อพยพที่ศูนย์พักพิงค่ะเนื่องจากการมีการปะทะกันของชายแดนไทยกัมพูชาค่ะเราไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราได้อยู่ที่ค่ายสังคมศึกษาสู่อัจฉริยภาพกันแล้วค่ะ
ค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศภายในห้องโถงของการจัดค่ายสังคมศึกษาสู่อัจฉริยภาพนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปรับชมบรรยากาศภายในกิจกรรมกันเลยค่ะ
Snow Music Studio. Snow Music Studio.
วิทยากรครับสวัสดีนักเรียนทุกคนสวัสดีครับ นักเรียนเป็นกลุ่มแรกที่โรงเรียนตั้งเป้าหมายว่า หนึ่งกลุ่มสาระหนึ่งค่ายต้องเกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งนี้ และกลุ่มสาระสังคมศึกษา หาญกล้าเป็นกลุ่มสาระแรกที่จัดกิจกรรมนี้มา เป็นใบเบิกทางซึ่งเป็นปีแรก และเป็นกลุ่มเป้าหมายแรกในการจัดกิจกรรมค่าย โรงเรียนต้องการให้เรียนมีทักษะในทุกด้าน ไม่ใช่เรียนด้านวิชาการอย่างเดียว แต่อยู่กับเพื่อนไม่เป็นทำงานไม่เป็น หรือรู้แต่ในห้อง แต่ทางอื่น ไม่ได้เป็นเลย นักเรียนเชื่อไหม เนี่ยกำลังถ่ายทำวิดีโออยู่นี่เนี่ยพอติดไมค์เงี้ย ขณะที่ศูนย์อพยพกำลังอยู่เมื่อกี้พอเดินสัมภาษณ์ พันแปดร้อยคน เขามาที่นี่เพราะอะไร ถ้ามองย้อนไปอ๋อเขมรมันรบกัน ถ้ามองย้อนไปทำไมไทยกับเขมรถึงรบกันอ๋อมันเป็นเรื่องประวัติศาสตร์ เป็นเรื่องของพื้นที่ เป็นเรื่องของการยึดครองประเทศของฝรั่งเศส อันนี้มันอยู่ในสาระสังคมหมดเลย เพราะฉะนั้นสาระสังคมศึกษาจึงบรรจุวิชาประวัติศาสตร์ไปใน รายวิชาสังคมศึกษาแล้วก็หน้าที่พลเมือง
Snow Music Studio.
ค่ะ และในตอนนี้นะคะ พวกเราก็ได้มาอยู่ยังจุดศูนย์พักพิงของผู้อพยพกันแล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะพาไปดูบรรยากาศความเป็นอยู่และไปสัมภาษณ์ผู้อพยพกันค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
Snow Music Studio.
ครับ สวัสดีครับผมนายจักรพงษ์เจริญพรนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนศรีขอรภูมิพิสัยสำนักงานเขตพื้นที่ มัธยมศึกษาจังหวัดสุรินทร์นะครับ แล้วก็ทีมงานผู้บริหารนะครับวันนี้ เราเป็นศูนย์พักพิงในเหตุปะทะชายแดนกัมพูชา ตั้งแต่วันที่เจ็ดเป็นต้นมานะครับเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยสิบแปดวันนี้เป็นวันที่เก้านะครับ เราจัดการเรียนการสอนปกติแล้วก็มีผู้อพยพ มาอยู่ที่โรงเรียนเราประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย คนเป็นประชาชนจากพื้นที่ตำบลด่านนะครับอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ซึ่งประชาชนที่มาอยู่วันนี้เราจะมาขอสัมผัสบรรยากาศการอยู่ร่วมกันระหว่างศูนย์พักพิงกับโรงเรียนว่าเราอยู่ด้วยกันยังไงถึงจะมีความสุขทั้งเก้าวันนี้นะครับโดยบรรยากาศตัวนี้คือบรรยากาศรอบสนามฟุตบอลซึ่งประชาชนก็จะมีความเตรียมพร้อมเป็นพิเศษนะครับมีความพร้อมมากกว่าครั้งที่แล้วเพราะว่ามีการเตรียมมีการจัดอาหารแล้วก็ ศูนย์อพยพเรามีการร่วมมือกับฝ่ายปกครองเทศบาลตำบลด่านนะครับเดี๋ยวจะให้ทีมงานนะครับได้สัมภาษณ์บรรยากาศของประชาชนที่มาพักพิงกับเราในวันนี้นะครับ ครับ สวัสดีครับคุณตาคุณลุงนะครับอันนี้อันนี้มาจากหมู่บ้านไหนครับ
บ้านเจโรครับ
บ้านจรกตำบลด่านใช่ไหมครับ ครับเป็นไงพื้นที่มีคนอยู่ได้ไหมครับ
ผมก็ยังไม่รู้เลยผม มานานแล้วเนี่ยไม่ได้
มานานแล้ว
ครับครับ
แล้วเป็นไงบรรยากาศการอยู่พื้นที่เป็นไงพออยู่ได้ไหมครับ
พออยู่ได้ครับ
โอเคโรงเรียนบริการเป็นยังไงฮะ
ก็ ดีครับ
ดีมากอาหารการกิน
ครับ ปกติแล้ว
บรรยากาศที่อยู่ทำไมมาอยู่รอบสนามฟุตบอลทำไมไม่ไปอยู่ในโดมในอะไรฮะ
โอ้ย หนาวครับหนาวเลยเนี่ย
เราบรรยากาศเหมือนมาท่องเที่ยว
ครับแต่ผมอยู่ข้างในนี่แหละ
เออแล้วพี่น้องที่อยู่นี่ก็มีความสุขดีถามถามกัน
ครับ
ครับมีความสุขดีเนาะขาดเหลืออะไรไหมครับห้องน้ำห้องท่าพอได้ไหมครับ
ก็ครับสบายแล้วเนี่ย
อืม
ทุกอย่าง
นักเรียนเรียนรบกวนอะไรไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ค่อยมีหรอก
ไม่ค่อยมีเนาะต่างคนต่างอยู่เนาะ
ครับ
อันนี้วันที่เก้า
เก้า
จะจบเร็วไหมครับ
ก็ยังไป
อยากให้จบเร็วเนาะ
ยายาย
เอออยากให้จบเร็วโอเคมีอะไรก็บอกโรงเรียนนะครับขาดเหลืออะไรบอกนะครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ คุณป้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้า
โอเคครับวันนี้ผอ.โรงเรียนกับ
จ้า
พวกรองผู้บริหารมาเยี่ยมศูนย์อพยพโรงเรียนศรีขอรภูมิคุณป้ามาจากไหนครับมาจากไหน
อ่า มาจาก กาบเชิงจ้า
บ้านอะไร
แล้ว ตำบลด่าน
ตำบลด่านเนาะตำบลด่านมา
หนองสมบูรณ์บ้านหนอง
มาอยู่นี่กี่วันแล้วนี่มาอยู่นี่กี่วันแล้ว
อยู่ได้
อยู่ได้จักวัน
เก้าวันเก้าวันเก้าวันค่ะ
จักมือเก้าวันเนาะเป็นยังไงอาหารการกินพออยู่ได้ไหม
พออยู่ได้
พออยู่ได้เนาะโรงเรียนเป็นไงดูแลดีไหมโรงเรียนเทศบาลดีเนาะ
ดูแลดี จ้ะ
ครับแล้วก็ อากาศเป็นยังไงพออยู่ได้
อากาศก็พออยู่ได้
ห้องน้ำห้องท่าล่ะ
ห้องน้ำก็อยู่ดี
อยู่ดีเนาะ
ไม่สบาย
อ่ามันก็ไม่สบายหรอกแต่มันก็โอเคเนาะ
โอเคพออยู่ได้
เออ แล้วมีใครเจ็บป่วยมีอะไรไหม
มี
มีก็รักษามีหมอมารักษาเนาะ
จ้า
ครับ
ร้านเขาแยกไปอยู่นู่น
ก็มีลูกมีหลานเนาะ
เป็นว่า
อยากให้หยุดเร็วๆไหม
อยากให้หยุดเลยเลย
เออบ้านด่านติดชายแดนนะเนาะ
จ้า
ติดชายแดนคิดถึงบ้านก็
บ้านแล้ว
ก็เอออยู่ก็ดูแลกันแล้วก็เดี๋ยวอีกไม่กี่วันคงจะได้กลับนะครับ
จ้า
แล้วมีอะไรก็บอกทีมงานบอกโรงเรียนเนาะครับโอเคไปว่าอยู่ได้พออยู่ได้แต่ว่าจะพูดว่าไม่สบายก็ไม่สบายหรอก
จ้าแต่เหมือนบ้านตัวเองแล้วเนาะ
มันอยู่ได้ เออนั่นตัวเองครับอ่ากลับเลยครับขอบคุณครับคุณครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ ดิฉันนางสาวกัญญพรอารี
และดิฉันนางสาวพัชรินทร์พิมพ์งามค่ะ ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ